ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ HODL my beer รายการที่เราเน้นเบียร์ไม่เน้นกาวนะครับ วันนี้จะมาคุยกันเรื่อง cryptography นะครับ หรือศาสตร์ในการเข้ารหัส วันนี้จะมาแบบชิลๆไม่มีเลขไม่มีอะไรเนอะอาจจะมาในธีมเมาๆชิลๆอาหารอาหารนิดนึงนะครับ ก็เดี๋ยวมาลองดูกัน ถามว่าเอ่อ cryptography เนี่ยมันมีทำไมนะครับ มัน work ยังไงก็สาระหลักๆเนี่ยมันอาจจะเป็นเรื่องของการมีความลับมีอะไรนะครับ ที่เราอาจจะอยากรู้กันเท่าที่คนที่เราอยากให้รู้ คนอื่นก็รบกวนเออใช้คำสุภาพก็คืออย่าเสือกนะครับอ่ะจริงแล้ว cryptography เนี่ยเป็นศาสตร์ที่ใช้มาหลายยุคหลายสมัยเนอะ ตัวอย่างโบราณโบราณเนี่ยอย่างเช่นซีซ่าก็คือแบบแกก็สั่งทหารแก แต่ว่าแกไม่อยากให้คนอื่นรู้นะสมมติเขาดักตี messenger แกแล้วเอาข้อมูลไปเนี่ยก็ไม่อยากให้รู้ความลับของคำสั่งแกเนอะ สมัยนั้นก็อาจจะใช้ท่าที่บอกว่า เอาตัวหนังสือเนี่ยมา shift นะครับก็คือแบบ เอาเลื่อนไปสัก สองสาม ตัวอักษรอะไรเงี้ยครับเช่นตัว A อาจจะเลื่อนไปเป็นตัว C ตัว B อาจจะเลื่อนไปเป็นตัว D เนอะ สมมติเขียนว่า เอ บี ก็จะกลายเป็นเขียนว่า ซี ดี อะไรประมาณนี้ สมมติลูกน้องแก รับข้อมูลมา เขาก็ทำการเลื่อนกลับ สอง ตัวไง ก็อ๋อ C คือ A D คือ B อ่ะโอเคอ่ะเลื่อนกลับได้คำตอบ สมมติคนอื่นตีหัว Messenger แล้วเอาไปเนี่ย ก็ เห็นข้อมูลที่อ่านไม่รู้เรื่องครับ ก็ตัวหนังสือมันแบบขยุกขยุยอ่ะ ก็ประมาณนั้น แน่นอนว่าผ่านไปเนิ่นนานนะครับ ก็ทุกวันนี้เราก็มีเทคโนโลยีที่ใหม่กว่านั้นเยอะแล้วเนาะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันว่ามีคอนเซปต์อะไรที่น่าสนใจบ้าง มัน work ยังไง มันทำอะไรได้บ้างอะไรครับ เอาไปใช้ทำอะไรกันดี อ่ะ ตัวอย่างแรกนะครับ อ่า hash นะครับ ผมอยากให้ทุกคนรู้สึกว่า hash มันคือการยำแล้วกัน อ่า property หลักๆมัน work ประมาณนี้ครับ คุณสามารถเอาวัตถุดิบ หรือเอาเอา data หรือวัตถุดิบเนี่ย อะไรก็ได้มา เยอะน้อยปริมาณแค่ไหนก็ได้เนอะ อาจจะเป็นไฟล์อย่างโคตรใหญ่ อาจจะเป็นแค่ตัวหนังสือ อาจจะเป็นคำไม่กี่คำ อาจจะเป็นอะไรก็ได้มา เอ่อ มองเป็นใบมงใบไม้อะไรก็ได้ครับ คุณก็เอามายำครับ กิจกรรมยำมันก็เป็น process นะอาจจะแบบ มันก็มีขั้นตอนของมันว่าจะยำยังไงนะ ปูยี่ปูยำมันออกมา พอคุณยำเสร็จเนี่ย คุณเอามา ทำเป็นจอยครับทำเป็น output ออกมา ซึ่งปกติมันควรจะ fix size เนอะในทางเทคนิคปกติเราเรียกสิ่งนั้นว่า digest ครับ แต่ว่าในเชิงคอนเซ็ปต์แล้วเราจะเรียกมันเป็น joint แล้วกันนะครับเพื่อความง่าย ไอ้ joint เนี่ยครับก็มี property ประมาณนี้ก็คือ ถ้า joint มันไม่เหมือนกันอ่ะ คุณแบบคุณเก่งมากไง คุณก็สามารถแยกได้ว่า เฮ้ยนี่มันผสมมาไม่เหมือนกันนี่หว่ากลิ่นมันไม่ใช่อะไรเงี้ย หรือแบบรสชาติไม่เหมือนกันอะไรเงี้ยคุณสามารถเทียบได้ว่าสองอันนี้เหมือนกันไหม แต่ว่าต่อให้คุณมีจอยเนี่ยครับ คุณก็ไม่สามารถย้อนกลับไปได้ว่าวัตถุดิบเป็นอะไร เพราะมันโดนยำมันปุ้ยปุ้ยยำมันหนักมากครับ แบบแม่งแทบไม่มีทางเดาได้เลยว่าต้นทางมันเป็นยังไง ครับ ก็คือถ้าสรุปเนี่ย property มันจะ work ประมาณนี้ครับ input size อะไรก็ได้ output size เดี๋ยวมันจะ fix เองเท่า joint เอ่อถ้าคุณมี input เหมือนกัน output คุณจะเหมือนกัน ถ้าคุณมี input ไม่เหมือนกัน output ไม่เหมือนกัน คุณเดาไม่ทาง คุณมี output คุณก็ไม่ทางเดาได้ว่าต้นทางมาเป็นอะไร ถามว่าเทคโนโลยีประมาณนี้เอาไปใช้ทำอะไรได้บ้าง อ่าวิธีการใช้งานเนี่ยก็ based on property มันเลยนะ ก็คือสมมุติว่าคุณมี input อะไรก็ได้อะแต่ว่าคุณอยาก make sure ว่ามันเหมือนเดิมเงี้ย คุณก็สามารถเก็บแค่ join ไว้ได้ครับ สมมติคุณมีข้อมูลใหญ่ๆนะแล้วก็คุณก็ hash ไว้ แล้วก็คุณก็เก็บเก็บ hash ไว้เป็น reference สมมติว่าคุณมาเช็คว่าเฮ้ยข้อมูลเหมือนเดิมแบบว่าโดนแก้โดนอะไรปะคุณก็ลองเอาข้อมูลอันเนี้ยมายำอีกรอบหนึ่ง ถ้ายำออกมาปุ๊บมันเหมือนเดิมเดะก็แปลว่าเฮ้ยมันไม่โดนแก้นี่หว่า ถ้ายำออกมาปุ๊บไม่ไม่ตรงกันแบบอ้าวชิบหายละมีคนแก้ข้อมูลเราเนอะ อะไรประมาณนี้ ก็ ใช้ในการเช็ค database ใหญ่ๆได้ หรือข้อมูลใหญ่ๆ เช็คทรง checksum ทำนู่นทำนี่ได้ ว่าแบบข้อมูลไม่โดนแก้ หรืออีกอันหนึ่งที่ควรใช้ก็คือว่า สมมุติเราแค่อยากเทียบว่าต้นทางมันตรงอะเราไม่ได้อยากรู้ว่าต้นทางคืออะไร เช่นเก็บ password เงี้ย อ่า อันนี้เป็นข้อมูลนะครับว่าถ้าเราใช้งานเว็บไซต์ไหนนะครับ ใช้ใช้งานบริการใครแล้วมันเก็บ password คุณเป็น plain text นะครับ เป็นข้อมูลเป็น password คุณตรงๆตรงๆเนี่ยคือบาปนะครับ โดยมารยาทเนี่ยเขาก็ควรจะเอา password คุณไปยำนะ แล้วก็เวลาคุณมาใช้ใหม่เขาก็ยำไอสิ่งที่คุณใส่มา แล้วก็ดูว่ายำมาแล้วตรงกัน happy นะครับ เหตุผลที่คนทำอย่างเงี้ยเพราะว่าเวลาแฮกเกอร์ไปดอย database พวกเขาได้เนี่ยเขาจะได้ได้ยำของของคุณไปนะครับเขาก็จะไม่มีทาง กลับมารู้ว่า password คุณเป็นอะไร จริง ๆ ก็ไม่เชิงว่าไม่มีทางหรอกครับ ก็คือสมมติว่า password มันมีไม่ถึง สิบ ตัวอักษรเนอะ อ่าแฮกเกอร์เนี่ยเขาก็ลองทุกๆแบบไปเรื่อยๆ ทุกตัวอักษรที่เป็นไปได้เนอะ สิ่งนี้ปกติเขาจะเรียกมันว่า rainbow table เนอะก็ช่างมันนะครับ ก็คือเป็น table ที่บอกว่าเออสมมติเขาได้จอยคุณมาเขาไปเทียบใน database เขาได้ เฮ้ย อันนี้เราเคยเห็นแล้ว สมมติว่ามันบอกว่า เป็นคำว่า password หนึ่งสองสามเนี่ยมันก็แบบอ่ะนี่ไง เราเจอแล้วเว้ย คุณยำมาท่านี้แน่แน่นอนอะไรเงี้ย แต่ว่ามันก็มีอย่างอื่นๆที่เราทำได้กับมันเพิ่มขึ้นนะ อ่ะมีคอนเซปต์นี้ที่อยากเสนอคือเขาเรียกว่า salt pepper นะครับ ก็อาจจะมองว่าเป็น secret sauce ก็ได้ อ่าโดยมารยาทเนี่ย เวลาคุณเอาของคนอื่น โดยเฉพาะ text โดย password คนอื่น หรืออะไรก็ตามเนี่ยข้อมูลมา แล้วคุณอยากยำแล้วก็อยากให้คนอื่นเดายากขึ้นเนี่ย คุณก็เติม secret sauce ของแพลตฟอร์มลงไปนะครับ ก็จะเป็นแบบไม่รู้เติมอะไรอะเติมให้มันยากขึ้น แล้วก็ เอาไปยำ ทีนี้เนี่ย เวลา user มา input เนอะก็คือเอาเอา password คุณมาอาจจะเติม secret sauce เหมือนเดิมแพลตฟอร์มเป็นคนทำแพลตฟอร์มเป็นคนรู้นะว่าเรายำอะไรเพิ่มไป ปุ๊บยำออกมาตรงตรง happy ทีนี้เนี่ย แต่ว่าแฮกเกอร์เนี่ยก็แบบทีนี้เราต้องรู้ทั้ง password รู้ทั้ง salt pepper ทั้ง secret sauce แล้วมันก็จะยำยากขึ้นมันก็จะแบบโจมตียากขึ้นอะไรประมาณนี้ ก็เป็นการเพิ่ม security อย่างหนึ่ง โอเค ทีนี้ไออันเนี้ยมันเป็นกิจกรรมที่เราสามารถยำไปทางเดียวแล้วเรากลับไม่ได้เนอะถ้าเราอยากยำอยากอยากกลับอยากคุยกันนะเราอยากคุยกันเราไม่ได้อยากแบบ ยำข้างเดียวแล้วก็เช็คเฉยๆใช่ไหมก็มีเทคโนโลยีต่อไปครับอาจจะเรียกว่าอ่า symmetric encryption เนอะอาจจะเรียกว่า inside joke ก็ได้ เป็นแก๊งเดียวที่ซีซ่าใช้แหละ แกก็รู้กับลูกน้องแกอะไรเงี้ยครับ ก็หลักการง่ายๆก็คือว่าเรามีอาจจะวิธีการเข้ารหัสอยู่ที่ไปได้กลับได้ตราบใดที่ทุกคนรู้ว่าข้างในเป็นอะไร อ่ะ สมมติซีซ่าก็เตรียมลูกน้องลูกน้องก็เตรียมเตรียมใช้กันได้ แต่ว่ามันจะมี challenge นิดนึงครับ ก็คือตอนขั้นตอนการเตรียมเนี่ยบางทีเวลาเราใช้จริงเนี่ยก็จะยากนิดนึงครับว่าสมมติเราจะคุยกับคนไม่รู้จักคุยกัน over internet เนี่ยพอมีการแบบแตะอินเทอร์เน็ตปุ๊บเนี่ยมันจะมีความ public ของมันอยู่ครับ อ่ะแต่ว่าการคุยผ่านอินเทอร์เน็ตเนี่ยก็มี challenge ของมันนะครับ ก็คือ อ่าทุกครั้งที่คุณส่งข้อมูลพ้นเครื่องคุณเนี่ยผ่านเนี่ยจะผ่านฮาร์ดแวร์ผ่านอะไรผ่านอะไรเยอะไปหมดเลย ทุกขั้นตอนเนี่ยครับจริงๆมันสามารถมีคนมาดักข้อมูลคุณได้ตลอดเวลา แล้วก็อาจจะมีการปลอมตัวเป็นคนอื่นทำนู่นทำนี่โอ้ร้อยแปดพันเก้าก็คือ ค่อนข้างยากนะครับนั้นเวลาที่คุณพยายามจะแชร์ความลับกับเพื่อนคุณผ่านอินเทอร์เน็ตตอนที่คุณยังไม่มี key เนี่ย ก็อาจจะ challenge นิดนึง ก็ไม่เรียกว่า challenge มากจริงมันก็มีท่าอยู่นะครับ แต่ว่าจริงๆไม่สนุกครับ จริงๆผมว่าจะข้าม แต่ว่าก็อยาก mention อยู่ดีว่า มันก็มีเทคโนโลยีนะครับ ในการที่เราพยายามจะแชร์ key ผ่านอ่า public channel โดยที่คนไม่สามารถรู้ได้ว่า key คุณคืออะไรนะครับ แต่ว่า ต่อให้มีเทคโนโลยีเนี้ยจริงๆมันก็มีท่าอื่นที่สามารถโจมตีได้อยู่ดี เอาเป็นว่าไม่สนุกครับ อ่ะแต่ว่าเราก็มีเทคโนโลยีต่อไปนะครับ ที่อาจจะ เอ่อไม่ต้องใช้ key ร่วมกันนะครับ เทคโนโลยีต่อไปเนี่ยเขาเรียกว่า asymmetric encryption นะครับ ก็คือเป็นการที่เรามี key สองอันแทน คือเรามีการมีสิ่งที่เรียกว่า public key แล้วก็ private key นะ คนอื่นสามารถรู้แค่ public key ของเรา แล้วก็คุยกับเราได้ เราสามารถ unlock ได้โดย private key ของเรา ปกติเนี่ยเขาจะใช้ analogy ว่าเป็นเหมือนเป็นกล่องกับเอ่อเป็นกุญแจนะ ก็คือคุณปล่อยกล่องไปเลยเนี่ยกล่องเรา ใครอยากคุยกับเราเอาข้อมูลยัดใส่กล่องแล้วล็อกแล้วโยนกลับมา เรามีกุญแจเราเปิดได้ อันนี้ไหลผ่าน Public Internet ผ่านอะไรคนอื่นดักไปก็คือได้กล่องที่เปิดไม่ได้ครับก็มีเราคนเดียวที่เปิดได้ แต่จริงๆแล้วมันไปไกลกว่านั้นครับก็คือเทคโนโลยีเนี่ยมันก็ไม่เชิงว่ามันแค่กล่องอย่างเดียว เราก็สามารถใช้ private key เราไปทำนู่นทำนี่ แล้วคนอื่นก็สามารถอ่า confirm ได้เหมือนกันว่าเป็นเราอะไรอย่างเงี้ยครับ อ่ะจริงๆแล้วอันนี้ใช้ทำได้หลายอย่างครับ จริงๆ connection อินเทอร์เน็ตของเราเกือบทั้งหมดเนี่ยมันก็ใช้เทคโนโลยีนี้แหละครับในการที่เราสามารถคุยกับเซิร์ฟเวอร์คุยกับคนอื่น ติดต่อกันทำนู่นทำนี่ได้ โดยที่ไม่มีใครสามารถดักข้อมูลเราไปได้นะครับ ก็เป็นเทคโนโลยีนี้ แต่ว่าจริงๆ มันก็ยังทำอย่างอื่นได้อีกนะครับ อ่ะตัวอย่างเทคโนโลยีที่น่าสนใจอีกอันนึงก็คือการ signing นะครับ คือการที่เราถือ private key เนี่ยจริงเรามีคณิตศาสตร์เหมือนกันครับ ที่เราสามารถ เซ็น transaction ได้เนอะที่แบบทำให้คนอื่นสามารถ confirm ได้ว่า อ่าไอคนที่ไอลายเซ็นเนี้ยเป็นของใคร คุณเป็นคนที่ถือ private key ที่เซ็นข้อมูลนี้จริงๆ อะไรเงี้ยครับ เทคโนโลยีเนี่ยก็ไม่ใช่หลายๆอย่าง เช่น อย่างพวก blockchain พวกอะไรใช้กันมันมาก จริงๆ แล้ว signing เนี่ยใช้ในการ confirm message confirm คำสั่ง confirm อะไรต่างๆ ได้เยอะมากนะครับ ก็แล้วแต่คนจะดีไซน์ คนจะเอาไปเลือกใช้ถูกไหมครับ เทคโนโลยีต่อไปที่เราใจกันก็คือการ commit ครับ commit เนี่ยเป็นการที่เราจะวาง hash วางอะไรไม่ไม่รู้ไปก่อนโดยที่อาจจะยังไม่ได้เปิดนะครับว่ามันคืออะไร เหมือนเหมือนแบบใส่ซองล็อกยื่นให้อะไรเงี้ยครับ เช่น สมมุติเราบอกว่าเรามาประมูลกัน ใครประมูลสูงสุดได้ อ่าทุกคนหลับตาห้ามห้ามบอกข้อมูล ห้ามบอกว่าเราประมูลเท่าไหร่เราจะทำการส่ง commit ไปก่อนว่าแบบ อ่ะสมมุติเราบอกเราเอาห้าบาท เพื่อนบอกสิบบาท ทุกคน hash แล้วส่งเข้าไป อ่าพอหมดเวลาเนี่ยก็ให้ทุกคนมาลองเปิดดูว่า ให้เราทุกคนลองเฉลยดูว่าตัวเองอ่ะส่งเลขเท่าไหร่มา เพื่อนก็อาจจะบอกว่านี่ไงเราส่งสิบเนี่ยเรายำสิบปุ๊บได้ผลตามที่เราบอกเลยเรา commit ไปแล้วว่าเราจะสิบบาท สมมติเราอยากลักไก่เราเฮ้ยไม่ไม่ไม่เราสิบเอ็ดบาท เราก็อาจจะพยายามเอาเลขสิบเอ็ดไปแต่พอ hash ปุ๊บมันจะไม่ตรงกับอันที่เรา commit ไว้ถูกป่ะ มันก็จะไม่ได้ไงก็คือสามารถ confirm ได้ว่านายไม่ได้โกงนี่หว่าอะไรอย่างนี้ จริง commit ใช้กับหลายอย่างครับใช้ในการ confirm ว่าข้อมูลที่เปิดกับข้อมูลที่ commit เนี่ยมันไม่มีการแก้ไขหรือมันเป็นมันตรงกัน อันที่เท่มากอันหนึ่งเนี่ยเขาเรียกว่าอ่า Merkle tree เนอะ Merkle tree เนี่ยก็นอกจากเขาจะ hash แล้วเนี่ยเขายัง hash เป็นทอดๆกลับไปด้วย จนไปถึงอ่า root ของมันเนอะ ก็ ความเฉพาะของมันก็คือว่าอย่างที่เราคุยกันว่าจริงเราเอาอะไรก็ได้ยัดใส่ hash อะจริงๆเราเอา hash ยัดใส่ hash ก็ได้ครับเราก็สามารถยำยำซ้อนๆกันลงไปได้เรื่อยๆ property ของอันนี้ที่น่าสนใจก็คือว่าเราเก็บแค่ยอดมันอะจริงๆเราสามารถเอา verify ได้ว่าข้อมูลเนี่ย ข้างล่างเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งของข้อมูลชุดนี้ไหมเพราะว่าวิธีเดียวที่จะกลับมาถึงยอดได้เนี่ยคือคุณต้องรู้ทุกอย่างและทุกอย่างต้องเหมือนเดิมอะไรอย่างนี้ก็จะเป็นท่าหนึ่งที่น่าสนใจ โอเค ทั้งหมดนี้มาเนี่ย ถามว่าเฮ้ยมันเจ๋งมากเลยมัน secure ไหมมันอะไรน่าสนใจไหม เอ่อ อยากบอกว่าทุกอย่างจริงๆมันก็ไม่ได้ secure แบบที่สุดในโลก secure ตลอดไปขนาดนั้นครับ คือทุกเทคโนโลยีที่เราพูดถึงที่ผ่านมาทั้งหมดเนี่ย อ่ามันต้องมี security assumption อยู่ คือเราจะ assume อะไรบางอย่างเราจะคิดว่าเออมันน่าจะเป็นอย่างนี้แหละ แล้วก็มันจะ work ภายใต้ข้อสันนิษฐานของเราเนอะนะอย่างเช่น คณิตศาสตร์ตัวนี้ยากมากไม่มีใครทำได้หรอก ถูกไหมสมมติว่าแบบ อ่า เรามี public key private key มันมีสมการอยู่ที่ถ้าคุณไม่มี private key คุณไม่สามารถแก้ได้ แต่ว่าจริง ๆ แล้วอะครับในอนาคตมันจะมีวิธีการแบบมีคอมพิวเตอร์ที่แรงมาก หรือจะมีควอนตัมคอมพิวเตอร์จะมีอะไรก็ตามเนี่ย ที่จะมาแก้สมการนี้ได้โดยที่ไม่ต้องใช้ private key หรือแบบมันก็จะมีคณิตศาสตร์หลาย ๆ อันนะครับ ที่อยู่เบื้องหลังของอ่า ไอ แต่ละเทคโนโลยี ก็พวกนี้เขาเรียกว่า assumption อ่าตอนนี้อันที่เราอาจจะสบายใจหน่อยเช่นอ่า ยำเนี่ย เราบอกว่าไอการย้อน การย้อนยำเนี่ย มันยากมากการย้อน hash ก็คือการที่แบบคุณรู้ hash แล้วคุณจะแบบหาวิธีการยำออกมาให้ได้อันเดิม หรือหาสูตรอื่นๆเนาะที่ผสมกันที่มันมีโอกาสเล็กน้อยนะครับ ที่คุณจะยำออกมาได้ตรงกันถึงต้นวัตถุดิบไม่เหมือนกัน แต่ว่ามันยากมากมันน้อยมาก อันนี้ครับเป็นอันที่เรารู้สึกปลอดภัยค่อนข้างมากตัวหนึ่ง คือควอนตัมคอมพิวเตอร์ก็น่าจะไม่สามารถทำอันนี้ได้ ส่วนตัวอื่นเนี่ยก็มีความ secure ลดหลั่นกันไปเนอะ ก็อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ต้องลุ้นกันต่อไปนะครับ ก็วันนี้ก็เรียกว่าประมาณนี้เดี๋ยวจะมี topic ต่อๆไปต่อนะครับ ก็ สวัสดีครับ